เราค้นคว้ากันมานานครับ แล้วเราก็พบว่า
น้ำยาล้างจานที่เราใช้กันทุกวันนี้ นอกจากจะใช้ล้างจานแล้ว สามารถล้างถ้วยก็ได้ ล้างแก้วก็ได้ ล้างกระทะก็ได้
รู้ไหมครับว่าแมลงวันมีอายุไขเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น เพราะถ้าเกินนั้นเขาจะเรียกว่าแมลง 2 วัน
เพื่อนๆรู้ไหมครับ ไส้เดือนมีอายุเพียง 30 วัน บางตัว 29 วัน บางตัว 31 วัน แต่ถ้าเกินกว่านั้นจะเป็นไส้ 2 เดือน
จริงๆ แล้วถั่วฝักยาว ไม่ว่าคุณจะหั่นชิ้นเล็กๆ หรือซอยละเอียดแค่ไหน มันก็ยังเป็นถั่วฝักยาว ไม่ใช่ถั่วฝักสั้น ไม่ใช่ถั่วฝักละเอียด
ไก่ทอดน้ำปลาจริง ๆ แล้วไก่ไม่ได้ทอด แต่เป็นพ่อครัวต่างหากที่ทอด
รู้ไหมครับ มีดโกนหนวด นอกจากจะโกนหนวดได้ ยังสามารถโกน
คนอะไร
ขนหน้าแข้ง
เออ ตกใจหมด
โกนขนหน้าแข้งได้
กรรไกรสามารถตัดกระดาษได้ ตัดผ้าได้ ตัดผมก็ได้ แต่ไม่สามารถตัดใจจากเธอได้
และสุดท้ายครับเพื่อนๆ ทุกยุคทุกสมัย ผู้ชายคือช้างเท้าหน้า แต่ผู้หญิงไม่ใช่ช้างเท้าหลัง เพราะจริงๆ แล้วผู้หญิงคือช้างเท้าเอวครับ ใช้อย่างเก่งแรงหนา ชี้นิ้ว
ความรู้ดีๆ มีอีกเยอะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องเราไว้เยอะๆนะครับ